อ่าสวัส
สวัสดีปีใหม่จ้าพ่อแม่พี่น้อง
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องจากไทยทั่วโลกมานี่มาร่วมกันจ้ะ เห็นงานโรงงานนำกันนั่นแหละแต่ มานี่วันหยุดช่วงคริสต์มาสมาก็เลยว่ามากิน ขนมจีนนำกันพี่น้องระเบิงนะ สามคนเนี่ย น้ำหนักเกิน200 <laughs> อายุก็เกิน เกือบ200เนาะ <laughs> 100กว่า
อายุ
อายุก็เยอะ
อายุค่อยก็เกือบร้อยละ
พี่น้องสบายดีทุกคนเนาะปีนี้ปีใหม่แล้วเนาะกะ สิ่งบดีกะเตะมันถิ่มลงขยะพี่น้อง สิ่งดีก็เก็บใส่กระเป๋าอันเซฟไว้เด้อพี่น้องใส่ตู้เซฟไว้ สิ่งบดีกะ โยนมันลงขยะโลดบ่ว่าแต่อีหยังผัวบดีก็เตะถิ่มได้พี่น้องเด้อ เตะมันถิ่มโลดคันมันบดีน่ะ อย่าไปเก็บมัน
3 นาที ไปเอามาคืน
3 นาทีไปเก็บคืนจะมาใช่ไหม
เก็บคืน
ขนมเส้นพี่น้องกระปุ่นแซ่บแซ่บ คนไกลบ้านเนาะกระปุ่นคนไกลบ้านกินน้ำกันแซ่บหลายนั่งเบียดเบียดกันนะอบอุ่นดี หนาวนี่พี่น้องหนาว กินไขมันเพิ่มพลัง
กินขนมจีนสีมือเชฟแตน เชฟแตนทำไม่อร่อยเลยแต่สองถ้วยไม่อิ่ม ไม่อร่อยเลยสองถ้วยไม่อิ่ม
กินพอแต่
บอกแล้วว่า ไปให้ต้ม หม้อที่สอง ขนาดหม้อที่สองยังไม่เหลือเลย
พี่น้อง เข่งหนึ่งหมดไปแล้วจ้ะ เอาไปเข่งที่สอง กินกันสามคนกระปุ่นกินได้กับเบิร์นพี่น้องเนาะ กระปุ่นกินทั้งน้ำเลยกะ แซ่บย่ำนั่น ขันบ่ได้กินกับน้ำยาก็กินก็ตามมันบักฮุงเนาะแต่อยู่นี่บ่ค่อยมีบักฮุงก็จะกินพวกตำแครอทเคยตำแครอทไหม
เออ
ตำแครอทอร่อยนะ
อืมหวาน
ฉันว่าตำแครอทอร่อยกว่ามะละกอนะ
มันหวานนะ
มันอร่อยมันเราไม่ต้อง
มันไม่ต้องเติมอะไรมาก
ตำนะแค่เราทำน้ำแล้วก็เอาแครอทลงไป อะไรนะโคเลโคเลน่ะ
อืม คุกๆเนาะ
ลงไปโคเลโคเล
อืม ไปแล้วมันหวานนะไม่ต้องเติมน้ำตาลเนาะ
ไปคนน่ะเนาะ
อืมไม่ต้องเติมน้ำตาลปี๊บให้เสียน้ำตาลเนาะ <laughs> เปลืองน้ำตาลเนาะ
พอดีเลยเนาะ
เออ
แครอทมันอร่อยแล้วมันเป็น กรอบอร่อยด้วย
อืม
ใส่แต่มะนาวกับมะเขือเทศลงไป
ก็ถูกแล้วล่ะ อยู่ประเทศไหนก็ถูกเนาะแครอทเนาะ
แทนที่จะแพงเนาะ
ฮะ
แทนที่จะแพงกับถูกเนาะ
อืมถูกแครอท
ต้นตระกูลมันมาจากเมืองไหนรู้ไหมแครอท
อากาศเย็นไงเอ้ย
หืม
บ้านเมืองอากาศเย็นมันจะ
อืม
เหรอ
นั่น
อืม ปลูกง่ายใจแครอท
ถูกง่าย เยอะ
มันไม่ได้มาจากประเทศอื่นค่ะ
มาจากอังกฤษนี่แหละมันปลูกง่ายจะตาย
ปีเมื่อกี้พี่ปลูกหัวละดิดนะเอ้ย
มันไปไหน
ขึ้นมาเป็นกล้า ดำนาเลยดำ พอไปถอนมา
อืม
ตอนพี่ไปแบกดูมันงามงามเหมือนแดงไปอู้ตรงนี้ลูกคงจะหัวดกเนาะ พอไปถอนมาไม่มีสักหัวเลย
เอา
เป็นรากมันแดงๆมันถี่เกินไปมันไม่ขึ้น
เออ
โมโห
มันต้องปลูกดินร่วนๆป่ะ
หืม
ต้องปลูกหนูก็ไม่ปลูกหรอกแครอทมันถูกพี่ปลูกทำไมได้
มันใช่แครอทหัว
อะไร หัวอะไร
แดงๆน่ะ
อ๋อหัวสุอะไรดินแล้ว
หัวระดิดน่ะ
เนาะ
โมโหมาก
ดูช้างเขาขับไล่ช้างพี่
มันมาอาละวาดในสวนเขาทำลาย
มันมากินผัก มันมากินมะเขือเทศเขา
ชา ป่าชา
มันมากินมะเขือเทศเขา
อืม
ต้นชาไม่ใช่เหรอ
เอาไปนะ
ทำไมเอิกอากบ่อยจังลมเหรอ
อืม
เอามันสู้กลับ
อืม
<coughs> มะเขือเทศ
อืม เพราะว่ากูกินยังไม่อิ่มมาไล่กูทำไมเนี่ย
ช้างป่า
กระถินพี่น้องเนี่ยกระถินน้องเอามาจากบ้าน เพิ่นไปเมืองไทยมากก็เอามาจากบ้านมากินกระถินกินกับกระปุนแซ่บพี่น้องแซ่บหลาย เป็นล่าจากหน่อยหนึ่งก็กินเพราะว่าบ่มีหามาหาบ่มีกินก็เลยต้องกิน คนอยู่บ้านเฮาก็บ่กินแต่ว่ามันแก่แล้วมันเฒ่าแล้วมันเป็นล่าแต่อยู่นี่อยากกินก็เลยกิน แซ่บหลายพี่น้อง พี่น้องเบิ่งคนบางคน <laughs> กินแซ่บไหม <laughs> เผ็ดแล้วนะ ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะ พี่ไมค์ก็กินพริกเป็นวันนั้นอ่ะ กินพริกบอกว่าอย่าใส่พริกเยอะนะไม่ฟังกินจนร้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแล้วเผ็ดมาก
อืม
ญาติ โอ๊ยมากินมะเขือเทศเห็นไหมมะเขือเทศเต็มเลย
อืม
มันกลับมากินอีกแล้ว เบิ่งโทรทัศน์พี่น้อง กินไปเบิ่งโทรทัศน์ไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะไปตลาดเบอร์มิงแฮม จะไปตลาดเบอร์มิงแฮมจะไปซื้อปลา
ตัวนี้นะ
พรุ่งนี้วันศุกร์ อยากกินแบบเมี่ยงปลากับผักอะไรเนี่ย
นั่นไง มัดหนึ่งพี่ออทิ้งให้แกนั่นน่ะ
อะไร
เนี่ย
ซื้อปลาแมคโคร
อู้
อืม
แมคโครเหรอ
อืม
กินไม่ของกินปลานิลไม่ดีกว่าเหรอ
อ๋อ
หนูไม่ชอบอันนี้
แต่ปลานิลแพงกว่าแมคโครนะ
ปลาแมคโครถูกจะตายแล้วก็ตัวอ้วนๆใหญ่ๆมันๆย่างกินอร่อย
แต่มันก็หอมมาทำน้ำยาอร่อยแตนทำตอนนั้นน้ำยาทำน้ำยาไอ้แตนทำน้ำยาแมคโครอร่อย
อืม ย่างสดๆกินก็อร่อยพี่ไม้มันเนื้อ
มันหอม
มันหวานมันเนื้อมันเด็กตัวอ้วนๆใหญ่ๆ
ตอนนั้นที่เราย่างกินแล้วกินข้าวหมดเราไม่รู้ไม่อิ่มเลย
อืม ข้าวหมดเป็นกระติบกระติบอ่ะ
พอกินเสร็จแล้ว
อืม
กินน้ำนั่งไม่ได้เลย
อืม ย่างแบบใหม่ๆร้อนๆมาอร่อยนะปลาเนี่ย
กินปลานิลมากกว่านะ
นะ
เอาปลานิลมาย่างกินอร่อยปลา
ผมไม่ชอบปลานิล
พี่ชอบกินปลานิลนะ
นะ นึกว่าปลานิลเหม็นสาบ อืม
ล้างเอาท้องออก
ปลานิลจะเหม็นสาบที่ไหน
ล้างเอาท้องดำๆมันออกให้หมดไม่มีสาบเลย
ปลานิลน่ะอร่อย
ตรงท้องตรงเหงือกมันอะเอาออกให้หมด
อืม
ท้องมันอะล้างให้ขาวเลย มันจะไม่มีสาบ
ปลาแมคโครน่ะกลิ่นแรง
อืมหนูชอบกิน อืม ถ้าไม่ปลามาโคก็ปลาสี่บาท
แต่ไม่โคเนื้อมันเยอะเนาะ
เออน้ำเยอะ
เนื้อเยอะด้วยแล้วก็ถ้าเราย่างเหลืองๆหนังกรอบๆมันอร่อย
อืม อืม แบบกรอบๆหัวมันกินได้หมดทั้งหัวเลยเนาะ
อืม
หัวมันอ่ะ
มัน มันนิ่มเนาะ
อืม
กระดูกมันนิ่ม
เอาเข้า air fry
อืมเออนั่นแหละ ไป
โอ้ยจะสำลัก
เอาเข้า air fry สัก15 นาที
อืม ไปซื้อเอาตัวใหญ่ๆอ้วนๆนะพี่มันๆนะ บำรุงไขมันให้ตัวเองหน่อย ผอมลง <laughs> น้ำหนักลด
เอาจนกรอบเลย
แบบน้ำหนักลดเยอะ
มดอันนี้มันกินไม่ได้มันมดแดงเนาะ
ตั๊กแตน
ตะกแตน
อ้าว ตั๊กแตนเหรอ
ฝูงตะกแตน
อืม
อ้าว
อืมเออดูเด้อดูอ่ะ
เมา
low cost
เมาขนมจีนเนี่ยตั๊กแตนเป็นมดแล้ว
มันมากินผักกันหมดสวนไหมนะ
อืม
เออประเทศแถบแอฟริกาเขามีฝูงตะกแตนอย่างเงี้ยพี่
อืม
ดูดูดูถ้าเป็นเมืองไทยเหรอจับขายรวยอยู่แล้วดูดู
เมืองไทยก็มีนะช่วงนั้นที่มันลงข้าวหมดเลย
เหรอ
อืม
มันกินข้าวโพดเหรอ
อืมมันข้าวโพด
มันกินทุกอย่าง
มันมาทีนะมันกินบรรลัยเลยนะเห็นไหมมันมาเป็นฝูงเลยนะเป็นล้านล้านตัวเห็นไหมมันเดิน แถวประเทศแอฟริกานะไอ้ศัตรูที่ยิ่งใหญ่
โห ตัวใหญ่มากเลย
ตั๊กแตนพี่น้องถ้ารักกันดีนะตั๊กแตนมันลงกินผักกินหญ้าเพิ่นเมิดเนาะ สงสารเพิ่นอุตส่าห์ปลูกไว้ตั๊กแตนลง
ดูมัน
บ้านเฮาเคยมีนะพี่น้องบ้านเฮาเคยมี
โห
ดูมันปีนขึ้นต้นไม้ดูดู
บ้านเราขายได้เป็นล้านเลยเนาะ
โอ้
มันจะไม่ได้ขายมันจะกินมันจะเอามันนั่นน่ะมันจะไปกินข้าวเราหมดนะ
จับไข่ตั๊กแตนนี่
จับขายหมดที่บ้านเรา
อืม
โนมันไอ้นั่นมันกินแล้วก็หนีไปเลย
อืม
ถ้ามันลงคืนหนึ่งคืนหนึ่งหมดเลยนะแปลเป็นใหญ่ๆน่ะ มันลงเป็น
อืม
ยาวเลย
อืม
ผสมมันกันพร้อมเลย
อืม อืม
กินมาพร้อมอะอะไรนะพ่อพันธุ์
อืม
เนาะ
เยอะมากเนาะดู
โอ้ย ตายแล้วกินหมดอีกแล้วพี่น้องไป
เฮ้ย
กินไปก็มีลูกไปเนาะ
กินแล้วเห็นแล้วอยากกินเนาะตั๊กแตนทอดเนาะพี่ไม้เนาะ
เนาะกินไม่ได้
ไม่อะไร
แพ้
ฮะ
ตอนฉันกินเกือบตายอะตั๊กแตนทุกครั้งอะ
ทำไมอ่ะอร่อยนะ
มันแพ้
แพงด้วยนะ
บางคนก็แพ้เนาะ
นะมันนะเนาะ
แล้วแต่เนาะ
แต่ฉันชอบกินไอ้นั่น
หนูมันอร่อยมันกุ้งนะหนูว่า ตั๊กแตนเนี่ย
ดักแด้
ดักแด้เนี่ยสมควรแพ้นะมันยิ่งกว่าตั๊กแตนอีกนะ
เนาะตั๊กแตนกินไม่ได้เลยไม่รู้เป็นไร
เอ้า
ตั้งแต่ไหนแต่ไรละ
หนูไม่แพ้ตั๊กแตนแต่หนูแพ้ดักแด้
ดู
แต่ดักแด้ไม่เป็นไร
แด้ตัวมันเนี่ย
ดักแด้กินแล้วเป็นผื่นปุ๊บทันทีเลย
ฉันไม่เป็นไรเอาดักแด้
เพราะว่าสมัยก่อนกินเยอะมากตอนเด็กๆเนาะ
อืมบ้านเราเยอะเนาะ
แม่นั่งสาวไหมเงี้ยนะ
เออจุ่มอะไรก็เดินก็ควัก
สาวเราไอเราก็ไปจุ้มมือไปล้วงกัน
เอามือควักกินแล้วในหม้อเนาะอืม
มือควักกินไง
ทางบ้านไม่มีนะ
แบบ
ดักแด้ตั๊กแตนไม่มี
พี่น้องทัว
ดูพี่ไม้ดูมันบินมาเป็นล้านล้านตัวดู
มันจะมีแถวสารคามอะเนาะปลาจีนอะไรพวกนี้เนาะ
ไม่ทั่วแหละพวกอันเนี้ย วันนี้ก็เลี้ยงขายด้วย
เข้าไปโชว์
กินแล้วพูดให้พริกมันขึ้นคอ
มันไม่ได้ข้าวโพดหรอกดูมันมากินแล้ว
นั่นอย่างก็พูดนะ
รู้ไหมอาหารที่แพงที่สุดในเนี้ยคืออาหารอะไร
อืม
เค้กจิ้งหรีดอ่ะ
อืม
เอาจิ้งหรีดไปทำเค้กนะ
อ๋ออย่างนั้นนะ
แพงมา
โปรตีนมันสูง
ก
โปรตีนสูง
เขาบอก
พวกแมลงโปรตีนสูงนะพี่
จิ้งหรีดนะ
มันถึงอร่อยไง
เขาไปทำเค้กอิตาลีเอาไปทำไออาหารไอใส่ไออะไรเขานะ
อืม
อ่า สปาเกตตี้
สปาเกตตี้อ่ะเส้นสปาเกตตี้
ใช่เส้นสปาเกตตี้
อืม เส้นสปาเกตตี้แพง
กิโลหนึ่ง กิโลละ
อืม
35,000 ปอนด์
นะ
ตั๊กแตน นะเนี่ยช่องเนี่ยมันบอกกิโล30,000นะแล้วคิดเงินไทยเท่าไหร่ล่ะ
ไม่ตาย
เกือบ2 ล้านน่ะ
เว้ย ตาย ดูไอ้จานี่มันวิ่งไล่ตีตั๊กแตนกินข้าวโพดแก
เขาตีทิ้งเนาะ
ไล่มันไงไล่มัน
โอ
ไล่จากไร่ไง
้ย
จิ้งหรีดแพงมาก
ถ้าไปอยู่เมืองไทยไม่เกิน3 วันเหลือแต่ปีก
บ้านเราเนาะ เลี้ยงกันจนแล้วขายได้ถูกสงสารเนาะ
อยู่บ้านเราเหลือแต่ปีก
บ้านเราสงสารเหมือนแมงเม่าเลยเนาะมันออกจากฝนมันฝนใหม่ๆเนาะ
อืม แต่แมงเม่านะพี่หมายกินคนกินเมานะ
ไม่รู้ไม่เคยกิน
มันจัด มันจัด มันมาก
จิ้งหรีดฉันก็ไม่กินมันไม่กินเองอะเนาะ
มันอร่อยพี่ไม้
ปกติเขากินแต่ฉันไม่กินเอง
อร่อย หนูไม่เคยกินก็พอไปกินแล้วก็อร่อยนะเพราะเราไม่เคย
อร่อยพี่ไม้ มันเหมือนเรากินกุ้งเหรอพี่ไม้ เออเหมือน
สมัยก่อนเราก็ไม่เคยเลี้ยงใช่ไหมแล้วพอเรามา
มันไม่รู้อ่ะ
เรา ออกมาข้างนอกก่อนเราออกมาทำงานก่อนใช่ไหม
สมัยเป็นเด็ก พ่อเขาก็ไปหาส่องใส่ขวดแบนน่ะนะขวดเหล้าขวดแบนๆน่ะนะ
เออมาทำป่นใช่ไหม
อืม อืมแต่ฉันไม่กินนะ
อะไร
จิ้งหรีดนั่นแหละตั๊กแตนนั่นแหละ
อ๋อใช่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 
ฉันไม่เคยกิน
คนรุ่นพวกเราอ่ะเขามาตำป่น
ใช่ใช่ใช่
ก็
ฉันไม่กิน
ซีมายไม่กินพวกนี้แต่ซีมายกินอะไรรู้ไหม
กินคางคกสิไม้เนาะ
เออ
<laughs> กินเข้าไปยังไงโตมีแต่ยางยางตะปุ่มตะป่ำดูลูกเจี๊ยบพี่ไม้ดู
ซีมายกินคางคก
ฉันไม่ได้กินทั้งตัวเนาะพ่อเขามาแกงให้กินก็กินแหละเนาะ
ไม่ พี่ไม้ดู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  เขาเพาะลูกไก่ขาย
มันเป็นเหมือนกบไหมเอ้ย
เป็นเหมือนกบมันแหละหนูว่านะเนื้อมันอ่ะถ้าเอา
คางคกนะ
ท่านเอาอะไรมันออกแล้ว
โอ้
หมู ลูกหมูน้อยเขาเพาะพันธุ์ขาย
พ่อเขาแกงให้กินเราฉันไม่ได้ไปทำตัวเองไม่ได้ไปจับมาเอง
อืม
คางคกใช่ไหม เขารู้เส้นไอ้เส้นตายเส้นอะไรมาเนาะ
อืม อ่ะ สมัยก่อนนะพี่ไม้ คนแถวบ้านหนูอะ จิ้งหรีดอ่ะเขามาแกงใส่หน่อไม้นะอร่อยอร่อย
เหรอ
คนสมัยก่อนอะสมัยโบราณ
มันอยู่ที่ใจเราอะเนาะใจเรามันไม่กินมันก็ไม่กินตั้งแต่เกิดอะเนาะ
อืม
สมัยนี้เขาก็กินแกงจิ้งหรีดใส่หน่อไม้น่ะ
พูดง่าย
เอาเหรอไม่
เยอะแยะ
นึกว่าไม่รู้หนูไปเมืองไทยหนูไม่เห็นมีใครเขาแกงกันอ่ะ สมัยโบราณนู่นน่ะ
พี่น้องทางลาวน่ะก็กินจะตาย
เมื่อ50 ปี 40 กว่าปีที่แล้วนู่นน่ะ
แกงใส่หน่อไม้
เขากินกัน
เขาก็ขายกันเยอะแยะทุกวันนี้ที่เมืองไทยก็มีที่ประเทศลาวก็ขายกินกันเยอะแยะ
อ่ะ อ่ะ
ปัจจุบันนี่แหละ อร่อยจะตาย
อืม นู่นน่ะไม้เพื่อนน่ะปีนขึ้นต้นไม้อ่ะ
ๆเหมือนกันเลยใช่ไหม
มันช้าเนาะ มันค่อยๆปีนนะตัวนี้เนาะ
มันช้าเพราะเล็บ
นั่นแหละพี่น้องมากินน้ำกัน มันนี่ม่านบอกโน้หัวมวนน้ำกันเนาะปีใหม่แล้วก็หยุดคริสต์มาสฝรั่งกับคริสต์มาสก็หยุดงานเนาะก็หยุดมือคริสต์มาสจนฮอดปีใหม่เลยไปนอกจังที่ได้อัน ขันบ้านเฮากะ
สุกวันเนาะ
วันปีใหม่เนาะ
มันไม่ขึ้นอ่ะ
ฝรั่งกับคริสต์มาส
มันแก่
มัน
ก็เลยมาพอกันก็เลยว่ามาพอกันโดนๆมาพอกันทีนึงกะ
อ่อนที่ไหน
มันแก่เพราะว่ามันมานาน
จริงๆก็เฮ็ดงานโรงงานน้ำกันเพียงแต่ว่าบ่ได้มากินข้าวน้ำกันนั่นนี่บ่โดนมาพอกันก็
แล้วน้ำแล้วมันจะแก่พวกเนี้ยเนาะ
เหรอ
เลยมา
ถ้ามันโดนน้ำมันจะแก่
สนุกสนานกันนะพี่น้องเนาะจังไดก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งกับคนไลค์กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนดัง เสมอมีทางเลือกหลายนะพี่น้องเนาะมีคนละทางเลือกหลายนั่นอัน หลายๆอย่างที่คนเข้าไปเบิ่งแล้วก็มีทางเลือกหลายกับหรับคนเบิ่งเนาะอันนี้ก็ฝากได้ด้วยจ้าโอเคนะคะ จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ปีใหม่สวัสดีสิคะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ปีใหม่จ้า
ค่ะ